Gem ตอนนี้เอาไปฟาร์มอันไหนคุ้มสุดครับ ถ้าเป็นในส่วนของ gem นะครับผมนึกออก 2 ดันจริงๆ คิดอยู่ว่าจะทำเหมือนกันนะ ก็คือ แต่ว่าไม่รู้กำไรมันคุ้มหรือเปล่า gem มัน 176 ใช่ไหม 1.7M ก็มีดันที่ผมคิดไว้ในหัวก็คือ ในส่วนของ ดันแจนะครับ ที่ผมคิดไว้ว่าจะลงเองอ่ะก็คือแจ5แจ6เพราะผมรู้สึกว่า ดันแจ5แจ6นี่ยังเป็นดันที่คุ้มอยู่ ถ้าเราลงด้วยการใช้ forge gem เพราะว่ามัน gem เดียวใช่ไหมโอเคแหละหินมันถูกนะครับ สมมุติเราได้หินขาวมัน650,000ป่ะสมมติหินแดงก็อ่ะหินแดง drop 300,000หินขาว600,000ต้อง drop หินขาว2เม็ดต่อรอบหนึ่งอ่ะเพื่อจะได้แบบทุนคืนนะครับ อาจจะไม่ได้กำไรมาก อาจจะกำไรรอบละประมาณสัก3-4แสนอย่างเงี้ยแต่มันจบไวใช่ไหมเราลงด้วยภายใต้เงื่อนไขสลับดันอ่ะสมมติได้กำไรรอบละ 500K หรือรอบละ M อย่างเงี้ยตีไปเฉลี่ยอยู่ที่ 500 ใช่ไหม700 อย่างเงี้ย10 รอบก็ได้ละ 7M นะครับ20 รอบก็ 14M ต่อวันนะครับ ซึ่งมันได้แน่ๆแบบค่อนข้างชัวร์มันได้อย่างเงี้ยแล้วก็สลับไปลงดันอื่นเพิ่ม แล้วก็ถ้าจะเอาลง gem pure ๆเพื่อไปลุ้นของด้วยก็คงหนีไม่พ้นพวก145ครับเนี่ย145แล้วก็พวกดันที่ใช้ต้นทุนน้อยๆ อย่างตัว พอร์ตลักที่มันเป็นดัน เข็มทิศนะครับ ที่มันใช้แค่ gem เดียวอะไรเงี้ยนะครับ เบสสายฟรีลงดันไหวไหมครับ ถามว่าไหวไหมคำตอบมันคือไหวแหละครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราไหวในเงื่อนไขที่ว่าเราไปลงดันไหน อยากให้มองจุดนี้ด้วยเพราะว่า ดัน dungeon ที่เลือกลงเนี่ยมันทุกอาชีพสายฟรีลงได้หมดนะครับ อยู่ที่ item ในตัวคือผมอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันนะคืออยากจะย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องบอกงี้ว่าสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อ dungeon นะครับอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า dungeon ทุกดันอะไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยมันก็ลงได้ด้วยกันทั้งหมดนะครับสิ่งที่ทำให้ลงไหวไม่ไหวมันคือ item ภายในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีหรือสายเติมถ้าจะลงได้ก็ต้องทำของในรูปแบบที่มันเท่ากันใกล้เคียงกันถูกไหมซึ่งมันหมายความว่าถ้าสายฟรีสามารถทำของให้มันเทียบเท่ากับความต้องการของ dungeon ได้อะมันก็สามารถลงได้นึกออกไหมถ้าสายเติมเติมไม่ถูกจุดไม่ได้ซื้อของตามความจำเป็นจริงๆอย่างเงี้ยมันก็ลงไม่ไหว แต่ถ้าสายฟรีทำของถูกทางมันก็ลงได้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน dungeon ไหน ซึ่งยิ่ง dungeon มันระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้เงื่อนไข item ที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างอย่าง145อย่างเทมปัสอย่างเงี้ยความต้องการของ item ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าสายฟรีอย่างเบสเนี่ยลงได้ไหมไหวไหวไหมได้นะครับลงได้นะครับอย่างพวก145พวก135เขียวอย่างเงี้ยมันใช้ต้นทุนไม่เยอะก็จะฟาร์มสบายหน่อยนะครับ ประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพอื่น Gladiator กับเบสก็จะง่ายกว่าหน่อยนะครับอาชีพฟอสชิลดีไหมครับฟอสชิลดีนะครับถ้าในมุมมองที่เราต้องการในส่วนของพลังป้องกันในช่วงต้นนะถ้าเราต้องการ ความถึกนะครับเป็นอาชีพที่เน้นความถึกเป็นหลัก ถ้าเราเป็นคนที่ชอบในส่วนของความถึกอยู่แล้ว ชอบเล่นอาชีพสายถึกๆชอบไปเล่นอาชีพที่มันมีพลังป้องกันสูงๆยืนแทงให้เพื่อนได้อย่างเงี้ยก็เล่น Force Shield ก็ค่อนข้างตอบโจทย์แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า Force Shield เป็นอาชีพที่ต้องใช้ต้นทุนในการทำของเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเราอยากจะได้ความแรงที่สูงเท่าอาชีพอื่นเนี่ย Force Shield จำเป็นที่ต้องทำของเยอะมากๆนะครับ ลงงูดูเหมือนคุ้มสุดครับใช่ตอนนี้ผมลงดันงูเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมลงดันงูจริงๆนะครับแต่ดันงูผมไม่ได้ใช้ gem ลงเพราะว่าผมไม่รู้มันใช้ gem ลงได้ไหมนะแต่ผมใช้ในส่วนของหินนะครับก็คือซื้อใบดันนั่นแหละนะครับเห็นไหม ผมก็คือเอาหินซื้อ เอาเงินกับหินฟอสคอร์ไปซื้อใบดันแล้วก็มาลงนะครับเนี่ยก็ลงวันละ30รอบก็ฟาร์มจากส่วนนี้เอาเป็นหลักนะครับหลักๆก็คือ2 2ดันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้คือกำไรสุดแล้วนะครับกำไรแบบค่อนข้างชัวร์นะโอกาสขาดทุนน้อยมากแทบจะไม่ขาดทุนเลยนี่คือช่องทางในการนำเงินที่1ในทางที่ดีที่สุดที่ผมนึกออกตอนนี้เลย นะครับ Blade ผมเลขเหลือง 570,000 ลง frame rate ไหวตอนเล่นวี 600,000 ลำบากมากงงสุดท้ายย้ายกลับมา Blade อันเนี้ยมันไม่แปลกตรงที่ว่าถ้าเรามองในมุมมองพื้นฐานเลยคืออย่างที่ผมเคยบอกว่า Blade เป็นอาชีพที่ลงดันด้วยตัวคนเดียวนะสบายแทบจะติด1ใน3ของเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับมันง่ายมากดีไม่ดีน่าจะดีที่สุดด้วยถ้ามุมมองของการปิดบอสเพราะว่า ผมเคยพูดไปแล้วแหละนะครับแต่อยากให้เข้าใจนิดนึงก่อนว่าตัวเลข CP อ่ะมันไม่ใช่ตัวชี้วัดทั้งหมดว่าตัวละครเราจะเก่งหรือไม่เก่งหรือว่าจะลงดันไหนได้ไม่ได้นะครับอาจจะมีเป็นเกณฑ์มาตรฐานไว้สำหรับลงดันหน้าดันบ้างใช่ไหมว่าเอ้ยถ้าอยากจะลงดันนี้เนี่ยคุณต้องมี CP หรือเลขเหลืองเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมอยากให้มองลึกลงไปอีกนิดนึงว่าไอ้ตัวเลข CP เหล่านี้เนี่ยมันมาจากไหนมากนะครับมันมาจากค่า status ที่มีทั้งในส่วนของ Defense ทั้งในส่วนของ Damage นะครับที่มันอาจจะปนกันซึ่งบางทีเนี่ยวิเนี่ยมันอาจจะได้ในส่วนของพวก Attack ตั้งต้นหรือ Attack Rate เอ้ยขอโทษครับอาจจะแบบได้ในส่วนของค่า Defense อื่นๆ ค่ากันคงกัน cri อะไรเงี้ยแต่ Blade มันอาจจะได้ค่าของพวกevasion อะไรเงี้ยซึ่งแบบความหมายคือ status บางอย่างอะครับมันไม่ได้มีผลกับ dungeon นะครับมันอาจจะแบบส่งผลไม่เหมือนกันอย่างเรากด buff ในส่วนของ buff บางอันลงไปเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้มีผลกับบอสทุกตัวแล้วตัว Blader เนี่ยมันมีความสบายนะครับในส่วนของตัวเองเนี่ยมากกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้วเช่นความเร็วในการโจมตีนะครับตีเร็วก็ดูดเลือดได้เร็วนะครับหลบได้เยอะก็โดน damage น้อยมันทำให้อาชีพอย่าง Blade เนี่ยมันพลิ้วแล้วมันก็ยืนชนบอสลงดันโซโล่ได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข CP ที่เท่ากันเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในการลงดันอะยังไง Blade มันก็มีภาษีที่ดีกว่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ อยากรู้ว่าถ้าแผ่3435เข้าแล้วผมมีที่เปลี่ยนอาชีพอยู่แล้วหนึ่งงานจะเปลี่ยนเป็น Dark Mage ได้ไหมครับหรือต้องซื้อใหม่ถ้าใครที่มีอยู่แล้วครอบครองอยู่แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Dark Mage ได้เลยนะครับสายฟรีลงวอทำคะแนนไงดีครับสายฟรีถ้าลงวอทำคะแนนยังไงเหรอครับ ถ้าเป็นอาชีพอย่างพวก Blade ผมจะเน้นตอนที่มี buff มิดอะไรเงี้ยครับผมจะเน้นเข้าไปในกลางดงตีแล้วกด full damage buff มิดตีประมาณนั้นหรือไม่ก็ตีพวก guardian ตีพวกกระตูอะไรเงี้ยครับ